สวัสดี คุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ วันนี้ก็ ครบรอบ สิบ ปีครับทุกคนมา มาดูของแจกกัน โอ้โห สิบ ปีกับเกมนี้ อยู่กับเรานานมากๆนะครับ สิบ ปี สิบ ปีเลยนะเว้ยทุกคน สุดๆนะครับ แต่ผมเล่นเกมนี้ตอน ตอนครบรอบ เจ็ด ปีเนาะ เออ มาถึงตอนนี้ก็ สี่ ปีแล้วที่ผมเล่นมานะ เออ เข้า เข้าปีที่สี่สำหรับเกมนี้ ก็ เกมนี้เป็นเกมที่ ค่อนข้างที่จะแจกตัวละครนะครับ เออ มีให้เก็บเหรียญไปลงไปแลกได้นะ มันไม่ได้เกลือเหมือนเกม อื่นๆ ถามว่าเกลือไหม มัน มันก็เกลือแหละ ตัว ตัวข้างหน้าเนี่ยมันจะออกยากนะครับ ตัวหน้า ตัวหน้าตู้เนี่ย มันจะออกยาก แต่ตัวข้างๆเนี่ยจะออกง่าย <laughs> ออกง่ายกว่า เออ จะแจกกว่า ต่างจากเกมอื่นที่ได้ยากแม่งหมดเลยนะครับ เออ ก็มีสองตู้นะ ตู้นี้ก็ นอกคังเฟส เดี๋ยวผมจะเปิดตู้นี้แหละ อันนี้ เอ่อ คานิวาลนะครับ คานิวาลเนี่ยมีสองตัวเลย มีโกคูกับเบจิต้า อันนี้มีโกคู โกคูแปลงร่างเป็นเบจิโตะอ่ะ เออ ตัวเนี้ยเท่อะ แม่งเท่มาก สลับ สลับกันเล่นได้นะครับ มันจะคล้ายๆกับของ Dragon Ball Legend นะครับ ก็คือสลับตัวเล่นได้ แต่ว่าเกมนั้นมันมี มีหลายตัวแล้วที่สลับกันเล่นได้ อันนี้เป็น เป็นตัวแรก ของเกมนี้นะครับ สลับกันเล่นได้ แล้วก็ เอ่อ ค่อยฟิวชั่น เป็นซูเปอร์เบจิโตะสุดเท่ตัวนี้ นี่เลยโคตรเท่ แล้ว art แม่งแบบ มีดาบด้วยนี่ไง นี่ไง ผมว่าหลายคนน่าจะสุ่มตัวนี้กันเยอะ นะครับ แล้วก็เหมือนมี มีการันตีด้วยปะ รู้สึกมันจะมีการันตีนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตู้สิบปีมี เหมือนจะมีการันตีนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมดูก่อน ไม่แน่ใจ การันตีมีไหมเอ่ย นี่ไง มีการันตีนะครับ ห้าร้อยเหรียญเนี่ย เอาไปเลยนะ อ่ะ จะสุ่มตู้นี้ก่อนเบจิโตะ ไอ้ตู้นี้ค่อยว่ากัน มันมีวิดีโอด้วยว่ะ มันทำใหม่ว่ะ ดูดิทุกคน มีวิดีโอด้วย หน้าตู้กาชา คล้ายกับตู้อัลตร้าของ เลเจนด์นะครับ อืม ที่แบบมีวิดีโอ อ่ะ มาดูข้างตู้กัน มีตัวอะไรบ้าง ซาตานนะครับ ซาตาน ตัวใหม่ แล้วก็นี่ตัว เวอร์ไวนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับ อันนี้ตัวเก้าปีโบลี่มีแล้ว อันนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ ตัวเวอร์ไวเมื่อสองปีก่อน ตัวนี้ตัวเก้า เอ้ย ตัวแปดปีมีแล้ว โห เจ็ดปี โห ทุกคน ข้างตู้ไม่งหนาอยู่นะ อันนี้ เออ เบจิโตะตัวเก่านะครับ ข้างตู้แม่งน่ากลัวอยู่เนี่ย เอ้ย ตายแล้วข้างตู้แม่งน่ากลัวมาก อ่ะ สามครั้ง ฟรีหนึ่งครั้งใช่ปะ ครั้งละห้าสิบ ครั้งละห้าสิบเลยเหรอ แต่ไอตู้นี้ก็น่าเปิดนะครับ ตู้นี้ก็เท่นะครับ อ่ะ แต่เอาตู้นี้ก่อน ตู้หลัก ตู้นี้แหละนะครับ ดอกคังเฟส อ่ะ ลุยเลย มา อืม นึกว่าจะเป็นท้องฟ้าของซามัส มีวิทย์ มีทั้งครับ อืม สเต็ปแรก ไม่น่ามีอะไร แตกหนึ่ง เอ้ย แตกสองว่ะ นี่ผมตื่น ตื่นเช้ามาเปิดเลยนะเนี่ย ออกปุ๊บนี่ปิดคลิปเลย อุ้ย โบลี่ แอล อาร์ โอ้โห ตัวเก้าปีครับ ข้างตู้มาแล้วหนึ่ง นี่ไงผมบอกแล้ว มันแจกง่ายครับ <laughs> แต่ แต่เป็นข้างตู้นะ แจกข้างตู้เนี่ยง่ายครับเกมเนี้ย ไม่ได้เหมือนเกมอื่น นี่ไง ตัวเก้าปี ตอนเป็นหน้าตู้นี่ได้ยากเย็นเหลือเกิน พอเป็นข้างตู้เป็นไง สเต็ปแรกมาแล้ว อ่ะ ไปต่อครับ อืม ไอ้ตู้เนี้ยคนน่าจะเปิดเยอะ เอ้ย โกเทนทังว่ะ อันนี้คือฟีเจอร์นะครับใช่ไหม ถ้าโกเทนทังนี่คือน่าจะการันตีฟีเจอร์ เฮ้ย มันเปลี่ยนฉากใหม่ว่ะ ดูดิ เป็นแอนิเมชันใหม่ การันตีฟีเจอร์ครับ ถ้าโกเทนทังเนี่ย แอล อาร์ แน่นอนอะ แต่ว่า จะเป็นเบจิโตะหรือเปล่านี่เลย เฮ้ย ได้เลยว่ะ เฮ้ย ทุกคนได้เลย เอ้า จบดิอย่างงี้ตู้นี้ โอเค ตู้นี้ผมจบแล้ว ได้แล้ว ซะงั้นเว้ย เดี๋ยวเปิดอีกห้าสิบ เอารอบฟรีได้แล้วครับ เวจิโตะ เฮ้ย ซะงั้นว่ะ เฉยเลย เฉยเลยได้แล้วเนี่ย โอเค <laughs> เนี่ยผมถึงบอกไง เกมนี้มันแจกกว่าเกมอื่น ไม่ต้องการันตี โอเคครับ อีกห้าสิบ เอารอบฟรีครับ ไป อืม เจ้าสึกับพิโกโลอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันละ อีกตู้หนึ่งค่อยว่ากันละ หนึ่งครั้ง อีกสักครั้งมา ครั้งเดียวนะครับ กดรัวๆไปเลย อืม รอบฟรี โอเค ไม่แย่ครับ ดวงดีตู้เบจิโตะ ไป อืม ต่อไปก็จะเกลือรัวๆ เทนชินฮังเหรอ เฮ้ย อันนี้คือตัวฟีเจอร์ปะ เทนชินฮัง ไม่รู้ว่าได้ อ๋อ ตัวนี้แหละ โกวาสเหรอ ได้เบจิโตะไหมผมพอใจละ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับตู้ ตู้เบจิโตะนะครับ เดี๋ยวต่อไปตู้นี้นะครับ ต่อไปตู้นี้ต่อ เออ โอเค เบจิโตะผมได้แล้ว ผมสบายใจละ ผมบอกแล้วว่า เป็นอะไรที่สบายใจมาก นะครับ ได้มาละ ก็ ใครที่เปิด เอ่อ สิบปีตู้เบจิโตะนะครับ ขอให้ดวงดีกันทุกคนนะ ใครที่เปิดนะครับ ก็ขอให้ไม่เกลือ ขอให้ดวงดีเหมือนผมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวอัด เดี๋ยวอัดคลิปต่อเลย อัดอีก อัดอีกตู้ต่อนะครับ เออ ประมาณนี้นะ ก็สำหรับ สิบ ปีนะครับ คลิปแรกประมาณนี้แล้วกันนะ ตอนแรกกะจะได้สุ่มแค่ตู้เดียวด้วยนะ นึกว่าจะเกลือนะครับ เออ แปลว่า เดี๋ยวต้องไปสุ่มอีกตู้นะ เพราะไม่เกลือ โอเค สำหรับคลิปนี้ ปะมานี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ